بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم وأولئك لهم عذاب عظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่านที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องครับ <coughs> อัลอัมรุบิลมะอารูฟ การสั่งใช้กันในสิ่งที่ดีคือเรื่องของอะกีดะห์ วันนะฮยุอานิลมุงกัร และการปรามกันในสิ่งที่เป็นเรื่องเลวร้ายต่างๆ อัสลุนมินอุซูลิลอิสลามบินี่คือเป็นรากฐานอันหนึ่งในบรรดารากฐานต่างๆของอิสลามของอัลลอฮ์ ทำไมล่ะครับยัสฮารุลค็อยรอ วะยะอุมมุลบารอกาต ถ้าสังคมมีสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยความดีมันจะประจักษ์ขึ้นมาเป็นรูปธรรมและบารอกะห์มันก็จะปกคลุมในสังคมนั้น และถ้าไม่มีเลยล่ะพี่น้องก็คิดกันเอง นะในตำบลในหมู่บ้านไม่มีการเรียนการสอนครูบาอาจารย์ไม่เคยมาอะไรทั้งสิ้นและก็ไม่มีคนในการที่จะแนะแนวและก็ไม่ส่งเสริมในการที่จะให้ดูทีวีในเรื่องราวของศาสนายี่สิบสี่ชั่วโมง ผมถามให้พี่น้องตอบว่า สังคมอยู่ยังไง ลูกหลานอยู่อย่างไรพี่น้อง ถ้าไม่มีในสิ่งสองประการนี้เพราะฉะนั้น วะยักตัสซุบิลบาติล แน่นอนครับ มันจะไปจำกัดไอ้สิ่งเลวร้ายเนี่ยจะเกิดขึ้นมาไม่ได้ เวลา มีการเรียนการสอนอยู่ตลอดเวลาแล้วเนี่ย คนเลวพวกยาเสพติดพวกน้ำกระท่อมเนี่ย มันก็จะค่อยๆจางหายไปจากสังคมนั้น เวลาคนดีมันเยอะขึ้นเนี่ย เขาก็จะต้องออกจากหมู่เกมนั้นตำบลนั้น ถ้าอยู่ก็ต้องเป็นคนดีเหมือนกับเขา แต่ตรงกันข้ามถ้าไม่มีการเรียนการสอนในเรื่องราวของศาสนานี่คนชั่วเยอะขึ้นคนเชื่อคนชั่วมากขึ้น ต่อไปก็กลายเป็นว่าสังคมคนดีอยู่ลำบาก แต่คนชั่วอยู่สบาย วะละกัด ฟัรกัลลอฮุบัยนัลมุมินวัลมุนาฟิกีนบิลอัมริบิลมารูฟวันนะฮยอานิลมุนกัร แท้ที่จริง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้จำแนกในระหว่างมุมิน กับมุนาฟิกีนด้วยกับ อัลอัมรุบิลมาอัลอัมริบิลมารูฟวันนะฮยอานิลมุนกัร แยกกันด้วยสิ่งสองประการนี้ถ้าสังคมมีการสั่งใช้ในเรื่องดีมีการเตือนกัน นะครับมีการบอกเล่ากันในสิ่งที่เป็นเรื่องของเราของศาสนา พี่น้องครับ สังคมนั้นก็จะมีเรื่องมุงกัดไม่ได้โดยเด็ดขาดเพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่า อันนาอัคซัสซิฟาตุลมุมินีนนี่คือมันเป็นคุณลักษณะของคนที่เป็นมุมินโดยเฉพาะถ้ามีการเรียนการสอน ฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ วัลมุมินูนะวัลมุมินาต มุมินชายและก็มุมินหญิง บะดุฮุมเอาลียาอุบะดินบางคนจากพวกเขาเหล่านั้นให้ความคุ้มครองต่ออีกบางคนคุ้มครองกันยังไงล่ะครับเอาอะไรมาคุ้มครอง ยะมุรูนะบิลมารูฟพวกเขาเหล่านั้นสั่งใช้กันในเรื่องดีวายันเฮานะอานินมุงกัรและก็ปามกันในสิ่งที่เป็นความชั่วร้าย พี่น้องครับไอ้สิ่งที่มันมีเรื่องราวเลวร้ายที่มันเกิดขึ้นมากมายก่ายกองเด็กทุกวันนี้เนี่ยเดินมายี่สิบคนติดน้ำกระท่อมสักสิบห้าคน พี่น้องว่าใช่ไหมล่ะ ก็เนื่องจากว่าคนที่มีหน้าที่ในกิจการงานของมุสลิมนะ ไม่ทำหน้าที่เพราะคนมีหน้าที่และทำหน้าที่เนี่ยสังคมเขาก็เกรงใจเมื่อสังคมเกรงใจแล้วเด็กวัยรุ่นมันก็เกรงใจแต่ทุกวันนี้อิหมัม ทำหน้าที่เอาไว้เวลาไปเปิดเซเว่นก็ไปนั่งสวดพร้อมกับพระนะ ไปชอบอย่างนั้นเสียชอบปัจจัยเสียแต่หน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่ตนจะต้องรับผิดชอบที่เสนอตัวเข้ามาไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นและสังคมมันจะไม่เน่าเฟะได้ยังไงพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับนี่ผมบอกนะวันมุมินูนวันมุมินาตคนมุมินชายและมุมินหญิงนั้นเขารักกันยังไง วันมุนาฟิกูนวันมุนาฟิกอต คนหน้าไหว้หลังหลอกที่เป็นชายหน้าไหว้หลังหลอกที่เป็นหญิงล่ะ พี่น้องครับบะดุฮุมมิมบะเดน บางคนจากพวกเขาเหล่านั้นยะมูรูนะบินมุงกัรสั่งใช้กันในเรื่องชั่ว วะยันเฮานะอานินมะรูปและก็ปามกันในเรื่องที่เป็นความดีพี่น้องครับ แล้วก็วะยักบิดูนะไอเดียฮุมมือของเขาสองข้างไม่ปฏิบัติอะไรเลย ผมถามว่า สังคมมันจะเละแค่ไหนครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับสังคมมันจะเละแค่ไหนฉะนั้น วลาตะกูนูกัลลาซีนะตะฟัรรกู วักตะลาฟูมิมบะดิมาจาอะฮุมุลบัยยินาต วะอุลาอิกะละฮุมอะซาบุลอาซีมอัลลอฮุอักบัร วลาตะกูนูกัลลาซีนะตะฟัรรกู ท่านทั้งหลายอย่าทำตนเหมือนกับกลุ่มชนที่แตกแยกกัน วักตะลาฟูมิมบะดิมาจาอะฮุมุลบัยยินาตแตกแยกกันหลังจากที่ความชัดเจนได้มาหาพวกเขาเหล่านั้นแล้ว ยังแตกแยกกันอีกเนี่ย ผู้กรมของศาสนาว่าไงในสุเราะห์อาลอิมรอน ว่าอุลาอิกะละฮุมอาซาบุนอาซีมและพวกเขานั้นแหละพวกเขาจะได้รับการลงโทษอย่างยิ่งใหญ่ สุดๆของการลงโทษ ฉะนั้นพี่น้องครับ วะกัดฮัซรัลลอฮุ ตะอาลา อิบาดะฮุลมุมินิน แท้ที่จริง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้เตือนบ่าวของพระองค์ที่เป็นมุมิน ในเรื่องของการที่จะทิ้ง สิ่งที่จะต้องใช้กันในเรื่องดีและก็ปรามกันในเรื่องชั่ว ถ้าไม่ทำแล้ว แล้วก็ได้อธิบายถึงความชั่วร้าย ของการเนรคุณต่ออัลลอฮ์ และศัตรูที่มันได้ละเมิดขอบเขตและเป็นเหตุที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไล่ออกจากความเมตตาของอัลลอฮ์ถ้าสังคม ไม่มีการ เรียนการสอนและคนที่มีหน้าที่ไม่ทำหน้าที่ก็ไม่ต้องถามถึงความหายนะที่มันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ อันนะ อุมัรบินคอตตอบ แท้จริงท่านอุมัรบินคอตตอบเนี่ย ยานอุสุ วะฮุวะจาลิซุน นั่งหลับสับประงกครับ นั่งหลับสับประงกในตอนกลางวัน ฟะกีละละฮู ก็มีคนถาม ว่ายาอามีรอนมุมินีน โอ้อุมัรบินคอตตอบเอ๋ย นะ โอ้ไซนาอุมัรเอ๋ย อาลาตานามุ ท่านไม่ได้นอนเหรือในตอนกลางคืน นะ ก็ละ ท่านก็ตอบว่า ไกฟะ กะไกฟะอานามุ ฉันจะนอนได้อย่างไรล่ะ อินนิมตุบินนะฮาร ถ้าฉันนอนในตอนกลางวัน ดอยยะตุอุมูรอนมุสลิมิน ฉันก็เพิกเฉยต่อเรื่องราวของพี่น้องมุสลิมที่ฉันดูแลอยู่ ว่าอินนิมตุลไลละ ถ้าฉันนอนในตอนกลางคืนตลอดทั้งคืน ดอยยะตุฮัซซีมินัลลอฮ์ ฉันก็เพิกเฉยต่อส่วนของฉันที่จะได้จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงมหาเดชานุภาพ อะตุรีดู อัลลา นะฮซีบิซาลิกันจลาน ท่านมีความปรารถนาหรือ ในการที่จะไม่ให้ฉันได้มีส่วนดีๆจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ นี่คำพูดของใคร พี่น้อง เป็นคำพูดของท่านไซนาอุมัรอุมารบนิลคอตอบ ท่านทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ และก็คนทุกวันนี้ล่ะ นะครับ ถ้าเสนอตัวไปเป็นผู้นำและไม่ทำหน้าที่นะ ผมความคิดของผมนะอาจจะผิด ท่านหวังเงินเดือนแล้ว แต่หน้าที่ท่านไม่รับผิดชอบเนี่ย รับไหวไหมในอาคิเราะห์ผมถามอบูตอเลบ ปกป้องนบีทุกรูปแบบ ในขณะที่ลุงถึงอายันเหลืออบูตอเลบ พี่น้องครับ เหมือนกับ บุคคลคนหนึ่งถามนบีว่า ท่านไม่มีสิทธิ์ในการที่จะปกป้องลุงของท่านเลยเหรออบูตอเลบนบีก็บอกว่าอัลลอฮ์ก็ยกโทษให้เบาหน่อย เพียงแต่ เอารองเท้าหรือเศษ หินจากไฟนรก มาวางที่อุ้งเท้าเนี่ยมันสมองเดือดพี่น้อง นั่นการลงโทษที่เบาที่สุด สำหรับคนที่ ไม่เอาอิสลามถึงแม้ว่าจะช่วยเหลือนบีขนาดไหนก็ช่าง เอาพี่น้องอย่าพิจารณาแค่นี้แล้วหยุด พิจารณาต่อไปอีกว่า แม่ของนบี คลอดนบีมาไม่กี่เดือน ก็ถึงอายัน พ่อของนบีเนี่ย น่าจะเข้าสวรรค์ไหม มีชายคนหนึ่งไปถามนบีว่า พ่อของท่านอยู่ไหน อ่ะพ่อของฉันอยู่ไหนนบีบอกว่าพ่อของท่าน เป็นชาวนรก เด็กคนนั้นเสียใจนบีเรียกกลับมาอีกและนบีก็บอกกับตัวเองว่าอบีวะอบูกะฟินนาร์พ่อของฉันกับพ่อของท่านอยู่ในนรก พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เมื่อเราและท่านทั้งหลายคิดอย่างนี้แล้วเนี่ย เรา จะไม่ทำหน้าที่ ในการดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยาเนี่ยได้ไหม หนึ่งหน้าที่ที่มีต่อตัวเอง สองหน้าที่ที่มีต่อคนที่เป็นลูกเป็นหลานและอยู่ในครอบครัวของท่าน ถ้าท่านไม่ทำหน้าที่ก็แสดงให้เห็นว่าท่านรักลูกของท่านแค่ดุนยานี้เท่านั้นครับพี่น้องวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.